ทาง มองกล้อง
ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอแม่แจ่มครับผมนี่คือเสน่ห์ของการ road trip ครับผมคือ เราเจอวิวไหนสวยๆทางจอดมาเหมาะแล้วก็แวะถ่ายรูปกันแบบนี้ครับผม และนี่คือบรรยากาศของอำเภอแม่แจ่ม เดาว่าอีกประมาณสักชั่วโมงนึงอะ ฝนน่าจะตกครับผม นี่คือบรรยากาศทุ่งนาเราเดินทางมาจากตรงนู้นครับผมกับบ้านป่าบงเปียงครับผม นู่นเลย น้ำตกอยู่ไกลๆไม่รู้ว่ากล้อง GoPro เห็นหรือเปล่านะ โอเคผมเราเดินทางกันต่อวันนี้เรากะว่าจะไปนอนโฮมสเตย์อีกฝั่งหนึ่ง ของ อ่าเส้นทาง road trip ของเรา ไปผมตอนนี้คุณลูกเกดปวดฉี่เราต้องหาแวะปั๊มก่อน ตื่นมาก็ง่วงเลย
ง่วงเฉย
ทักทายคุณผู้ชมหน่อย
ง่วงอ่ะ
มาครับผม
นั่งมาเกือบหลับแล้วเนี่ย
เดินทางกันต่อ
ถ้าไม่จอดอะหลับเลย
ไป เราเดินทางด้วย XL เจ็ด นะผมเขาไม่ได้ให้มารีวิวหรอกเราซื้อเอง ไปไม่รู้พูดทำไมเหมือนกัน แต่เราก็พารถคันนี้ของเรา พาเดินทางมาไกลเหมือนกันครับผมวันนี้น่าจะประมาณแปดร้อยกิโลครับผมจากกรุงเทพแล้วไปเดินทางกันต่อครับผมวันนี้ สนุกอีกวันหนึ่งแน่ๆครับผม ไปคุณ เกล
สวัสดีวันที่สองของการ road trip ที่เชียงใหม่นะครับ ปลายทางของเราวันนี้เราจะไปพักโฮมสเตย์กลางหุบเขาครับ ระยะทางวันนี้น่าจะประมาณหนึ่งร้อยกิโลกว่าๆครับ เราจะพาไปสัมผัสกลิ่นดิน ไอฝน ทุ่งดอกไม้ พักโฮมสเตย์บ้านๆ กินอาหารง่ายๆ และปลายทางของเราวันนี้อยู่ที่บ้านขุนแปะ จังหวัดเชียงใหม่ครับ
ครับผมตอนนี้เรามากันที่อีกจุดหนึ่งครับผมตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอฮอดครับผม เราอยู่กันที่สวน
อำเภออะไรนะ
ฮะ
อำเภออะไรนะ
ฮอด
ฮอด
ฮอดแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสนบ่อแก้วครับผม ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เขามาเช็คอินหรือมาถ่ายรูปกัน
ทางผ่าน
ครับผมจริงๆก็ไม่ผ่านหรอกออกออกมันเลยเส้นทางมานิดนึงก็เลยแวะมาดูสักหน่อย อยากอยากเห็นเห็นในรูปมานานแล้วอยากมาเห็นของจริงว่าเป็นไง
เขาสลับ
ก็รู้สึกว่า อลังการเหมือนกันครับผม กับสวนป่าสวนสนที่นี่
สบายตาดี
สบายตาแล้วก็เขาแบบเรียงต้นสนเป็นแนวสวยดีครับผม โอเคผมเดี๋ยวเรา ถ่ายรูปกันตรงนี้สักแป๊บนึงครับผมเดี๋ยวก็ไปโฮมสเตย์ของเราคืนนี้เลย ไปดูบรรยากาศโฮมสเตย์ของเราวันนี้ว่าเป็นยังไง อบออ อบอหลวง
อบออะไรวะ
อ่านว่าอะไร มันสะกดไงอ่านสะกดไง
ออบออบ
ออบออบ
เอออะไรเนี่ย
ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่อุทยาน
เรียนภาษาไทยมาปะเนี่ย
ออบหลวงครับผมก็ตรงนี้เขาเรียกว่า อ่ามีผาผาจูบกันให้ดู แต่พี่เขาบอกว่าเดินประมาณสามร้อยห้าสิบเมตรเดี๋ยวเราไปดูว่าบรรยากาศที่ อุทยานออบหลวงนี้เป็นยังไงครับผม ไปเป็นเส้นทาง ระหว่างที่เราจะเดินทางไปโฮมสเตย์ของเราคืนนี้ผมก็เลยแวะดูสักหน่อยค่าเข้าคนละยี่สิบบาท เด็กสิบบาท
ขับรถขับรถเข้ามาได้นะ
อือฮึ
อ่ะ ก็ถ้าเอารถเข้ามาก็
น่าจะเป็นลานกลางเต็นท์หรือเปล่า
รถรถยนต์คันละสามสิบ
อืมก็จอดข้างนอกเลยก็ได้
มอเตอร์ไซค์คันละยี่สิบบาทมั้ง
อืม
เขามีให้เขามีให้กางเต็นท์ด้วยนะ
ใช่ มีที่กางเต็นท์
แต่เดี๋ยว เดี๋ยวลงรายละเอียด
ครับผม
กางเต็นท์ให้ใหม่
ดูน้ำน้ำสีน่ากลัวมาก ดำเลย ไปครับไปดูบรรยากาศกัน สักเล็กน้อย
อ้อบหลวง สถานที่ที่ธรรมชาติสร้างขึ้นได้มาอย่างสวยงามครับ มีลักษณะเป็นช่องเขาแคบที่มีลำน้ำไหลตรงกลาง มีความยาวประมาณสามร้อยกว่าเมตร ตลอดขนานกับลำน้ำครับ และบางจุดของหน้าผา มีลักษณะชนกัน เขาเลยเรียกกันว่าผาจูบกันครับ สำหรับปลายทางวันนี้ของเราคือบ้านขุนแปะครับ เราตั้งใจจะไปพักโฮมสเตย์เล็กๆกลางหุบเขาที่นั่นครับ จากตรงนี้ระยะทางประมาณเจ็ดสิบกิโลได้ครับ ทางค่อนข้างดีเลยแหละครับ แต่บางจุดเป็นโค้งสูงชันและหักศอกครับ และนี่คือ วิวระหว่างทางครับ
ครับผมตอนนี้เราเดินทางมาถึงกันที่บ้านขุนแปะแล้วผมก็เรามาจอดรถไปตรงนี้ครับผมแล้วก็ให้พี่เขาพาขึ้นไปเขาบอกว่าทาง ไปที่บ้านพักของเราคืนนี้ทางก็ โหดพอสมควรนะผมโอเคครับผมเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนว่าบรรยากาศที่โฮมสเตย์ที่เราจองหน้าตาเป็นไงครับผม ไป ลุยกันนะผม โฮมสเตย์อีกที่หนึ่งของทริปนี้ ก็ ไป ลุย ครับผมตอนนี้เราเดินทางมาถึงกันที่ บ้านพักของเราคืนนี้ครับผมเราอยู่กันที่กระท่อมเนินเขาฟลอร่าวิวครับผม นี่ดูบรรยากาศนะผม ดูบรรยากาศ ก็ที่นี่ มีทุ่งไฮเดรนเยียอยู่ข้างหน้าบ้านด้วย คืนละหกร้อยบาทนะผมพร้อมอาหารเย็นกับอาหารเช้าครับผม
สวัสดีครับ
บรรยากาศ
มาก่อนเลือกก่อนนะครับผม
<laughs> นี่ห้องพักของเราครับผมคืนนี้ วิวงามแน่นอน ครับผมเดี๋ยวเราไปดูห้องพักของเราดีกว่าว่าหน้าตาเป็นยังไงครับผม นี่ดูในห้อง
น่ารัก
น่ารักดีครับ
มีห้องน้ำในตัว
มีห้องน้ำในตัวด้วย แต่เหมือนรู้สึกว่าจะไม่มีไฟฟ้าเนาะ
ใช่เขาน่าจะมีไฟ
อืม
ไอ้นี่ให้อาเราหรือเปล่า
มีห้องน้ำในตัวด้วยครับ
ไม่ได้ถาม
ห้องน้ำน่ารักดีครับ อืม เดี๋ยวไปดูบรรยากาศหน้าบ้านครับผม
เออ ของรก
ของรกนิดนึง
ของเราเนี่ย
รอรกมากนี่ นี่ครับดูบรรยากาศ มีที่นั่งเล่นชมวิวทุ่งนา
โอ้ มุมดีทั้งสองฝั่งเลย
นี่ครับ โอ้ แต่ที่นี่คือ ขุนแปะกับที่พักที่มีชื่อว่าเนินเขาฟลอร่าวิวครับผม คนละหกร้อยบาทพร้อมอาหารเย็นกับอาหารเช้า สัมผัสบรรยากาศแบบนี้ครับผม
ที่นี่
หืม
ที่นี่เขาไม่มีให้ไอ้นี่นะ แบบว่าเขาไม่มีไอ้เขาเขาเรียกแล้วเขาไม่ได้บุ๊กห้องให้ตั้งแต่แรกอ่ะ เขาจะ feel แบบว่า
อืม มาก่อนเลือกก่อน
เหมือน เออเหมือนใครมาถึงก่อนก็สามารถเลือกห้องอยากพักห้องไหนก็สามารถเลือกได้
อืม ถ้าเราจะนำว่าถ้ามาถ้าได้มาที่นี่นะ
หลังในสุด
ห้อง หลังสุดครับผมมันมีมันมันสามารถนั่งได้สองฝั่งเลยวิวตรงนี้ด้วยแล้วก็วิวตรงนั้นตรงนี้ด้วย ก็ที่นี่ครับเขามีทุ่งไฮเดรนเยียอยู่หน้าบ้านด้วย ก็เราไม่ต้องไปเที่ยวสวนที่เขาจัดเสียตังค์เนาะเราก็เที่ยวของ ของที่นี่ก็ได้ สวยดีเหมือนกันนะผมโอเคผมขอเก็บข้าวเก็บของแป๊บนึงเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบๆว่าผมอยากจะบอกว่า ต้องมาเองไม่พูดแล้วต้องมาเองครับผมบอกแค่นี้พอ ไปเก็บของแป๊บนึง ครับที่นี่ก็มีจุดชมวิวของ ของบ้านของเราด้วย เขาก็พาพี่เขาทำแบบให้มันเห็นวิว สูงขึ้น <laughs> ก็ที่นี่มีบ้านพักประมาณห้าหลังได้ไหม
สี่หลังเขาบอกว่ามีสี่หลัง
สี่หลัง มีสี่หลังครับผม ก็
หนึ่งสองสาม
ใครมาก่อนก็เลือกวิวก่อนครับผมนี่บรรยากาศ บ้านหลัง หนึ่ง หนึ่งคือบ้านของเราสอง
ไม่รู้เขานับอันไหนหลังแรก
สามสี่ ก็
น่าจะหลังนั้นหลังแรก
ครั้งแรกเหรอ
ไม่รู้ถ้านับถ้านับจากทางเข้าอันนั้นก็หลังแรก
อืม
หลังเราก็คือหลังที่สี่เลยนะ
หลังสุดท้าย
เออไม่รู้เขานับยังไงอะ
พาผมมาดูบรรยากาศของ อ่ากระท่อมเนินเขาฟลอร่าวิวครับผม มาแล้วถึง เรามาถึงกันแล้วตรงนู้นตรงนู้นน่าจะเป็นหมู่บ้านขุนแปะครับผม หมู่บ้านขุนแปะตรงนู้นไกลๆหมู่บ้าน โอเคครับผมไปดูวิวกันแล้วก็รอกินข้าวเย็น รับบรรยากาศไปด้วยกัน กับที่นี่ขุนแปะครับผม ครับผมตอนนี้เราก็มาเยี่ยมชมของสวนของลุงปรีชาครับผมก็เป็นสวน ทุ่งไฮเดรนเยีย
อืมสวนดอกไฮเดรนเยีย
ก็ที่นี่ก็น่าจะเป็นจุดศูนย์กลางที่นักท่องเที่ยวขึ้นมาถ่ายรูปกัน เยอะอยู่ครับผมก็วิวมันสวยแล้วเนาะใครๆก็ยังมาถ่ายรูปครับผมผมเองก็อยากจะถ่ายรูปเหมือนกันเดี๋ยวเราหามุมดีๆถ่ายรูปกันตรงนี้สักหน่อยแล้วกัน ก็เราเดินไม่ไกลครับผมบ้านเราอยู่ข้างบนนี้เอง แล้วก็เดินลงมาทุ่งนี้ บรรยากาศแบบนี้เห็นหมอกเห็นทุ่ง ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้วครับผม ไปดูบรรยากาศกันนะผมก็ที่นี่ครับถ้ามาก็มีจะมีเสียค่าบำรุงสวนคนละสามสิบบาทครับผม แล้วก็ถ้าอยากจะได้แบบฮอปเท่ๆก็ อีกยี่สิบบาทคือเป็นกระบุ้งเป็นบุ้งแล้วก็มีดอกอยู่ข้างหลัง กระบุง ครับผมไปเยี่ยมชมสวนกันดีกว่า
ไม่ใช่กระท่อมปลายนาใช่ปะ
กระท่อมเนินเขา
กระท่อมเนินเขา
ครับผมตอนนี้เป็นเวลาสี่โมง สี่สิบครับผม ฝนกำลังตกเลย ตกแรงด้วยครับผม ก็บรรยากาศแบบนี้ กระท่อมบนเนินเขา กับบรรยากาศทุ่งนา ทุ่งไฮเดรนเยีย แล้วก็ แบบนี้ไม่รู้จะพูดยังไงดีอ่ะอธิบายไม่ถูก ต้องมาสัมผัสเองนะผม เราจะบอกว่ากระท่อมของเราอ่ะ วิวดีจริงครับผมสามารถมองเห็นวิวได้ทั้งสองฝั่งเลย เดี๋ยวตอนเดี๋ยวตอนเย็นเราเรามารอกินข้าวเดี๋ยวครับว่ามาดูมาดูกันว่าเมนูที่เขาจัดมาให้เรา มีเมนูอะไรกันบ้างครับผมตอนนี้ขอดูบรรยากาศ ฝนตกไปก่อนนะผม แบบนี้เลย
โอ้อาหาร
ขอบคุณครับ
อาหารนี่เขาทำมาให้อย่างดีเลยนะนี่ แรปแรปมาให้ด้วย
แรปโย่วะ
แรปโยเพื่อนเล่นเหรอ <laughs> ผลไม้แบบโอ้ยชมพู่ สดมาก
มีอะโวคาโดด้วยครับผม
มีอะโวคาโดของโปรดใครก็ไม่รู้
น้ำพริก
น้ำพริกปลาทูพอเราเดินผ่านมาเราได้ยินเสียงเขาตำ
อืม
แล้วก็ปลาแบบของอันนี้แบบคือเขาแรปมาให้อย่างดีเลยนะโอ้ยอย่าเพิ่ง เหมือนน้ำมันเอียงอ๋อไม่ใช่
อืมนี่คือต้มจืด ต้ม
ต้มจืดแตงกวา
แตงกวายัดไส้ด้วย
ยัดไส้
อันนี้คือ
ข้าว
ข้าวเปล่าโอ้
หนึ่งโถ แล้วก็ ที่ถูกใจอีฉันก็คือ
ผักลวกครับ ผักลวก
เซตผักที่กินกับน้ำพริก ผักแบบ ความสดอ่ะเออมีมะระหวานด้วยอ่ะใช่ไหมเขาเรียกมะระหวานหรือเปล่าไม่รู้อันเนี้ย
จุกอะ อืม มะระหวานเหรอ
เนี่ยแบบ
ฟักแมวเลยเปล่า
ที่เออลูกของฟักแมวอ่ะเขาก็เรียกมะระหวานไง
เขาเรียกซาโยเต้ภาษามง
โอ้ยเอาภาษาธรรมดานี่แหละ
ภาษาไม่ใช่ภาษามงภาษาปากากายอ
อ่ะ
ตอนนี้ก็คือเซ็ตข้าวที่รวมอยู่ใน
กินข้าว
ราคาโฮมสเตย์ของเราผมก็คือหกร้อยบาท ต่อหนึ่งคน พร้อมกับข้าวหนึ่งเซตนะผม กินข้าวครับผมกับบรรยากาศแบบนี้หิวมากครับผมวันนี้ได้กินกลางวันเราไม่ได้กินข้าวเลยนะ
เออแต่ว่าไม่ได้กินข้าวกิน
ไม่ได้กินข้าวเลย
ผลไม้เหรอ
อืมกินผลไม้ไป
แอปเปิลกับ
เปิ้ล
แต่กินไม่หมดนะกินไปหน่อยเดียวเอง
โอเคผมเรากินข้าวดีกว่ากับบรรยากาศที่เนินเขากระท่อมกระท่อมเนินเขาฟลอร่าวิวครับผม กับที่ขุนแปะ
บายคุณ
ฝนตกหายไปแล้ว
แปะ
ก็คือตอนนี้ฝนมันหายไปแล้วแต่ก็ครึ้มๆอยู่ครับจะมีเสียง
ฟ้าร้อง
ฟ้าร้องอยู่ โอเคผม กินข้าวกันนะผมแล้วมาดูบรรยากาศยามเย็นกันที่บ้านขุนแปะกันนะผม
อืม
หอมไหม
I met an old man.
หอม คือคือน้ำพริกปลาทูอะแต่แบบเขาตำเขาตำละเอียด
I said, tell me your story. He took out an old pen.
ครับผมดูปลาครับผมหนึ่งตัวสองตัวครับผม ตัวใหญ่มาก
คนละตัว
ตัวหนึ่งอยู่ที่จานคุณไง ครับผม อันนี้อ่ะ
อ๋อ
ผัดผักโอ้
โอ้โห
ผัดกะหล่ำน้ำปลา
ขอบคุณค่ะ
ผัดกะหล่ำน้ำปลาขอบคุณครับ ครับ
หลอดไฟพอไหม
ค่ะพอค่ะ
พอครับ นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่เราได้มาเมื่อกี้ยังไม่พอครับนี่มีอีกอย่างหนึ่งครับผมนี่คือผัดกะหล่ำน้ำปลาครับผม
กะหล่ำปีผัดน้ำปลา
อืมกะหล่ำปีผัดน้ำปลา จะบอกว่าอาหารพี่เขาจัดเต็มให้จริงๆนี่มีมีขนมหวานนี่ใช่เลยนะเนี่ย โอเคผมกินข้าวกันต่อครับผมบรรยากาศฝนตกอีกแล้ว ตกทั้งคืนแน่ๆวันครับวันนี้ หวังว่าตอนเช้าฝนหายแล้วหมอกขึ้นมาเยอะ
ร้องด้วย
ๆภาวนาให้ตอนเช้าฝนไม่ตก โอเคผมกินข้าวแล้วดูบรรยากาศนะผม
Life is gonna happen one way or the other, whether you like it or not. Stop looking for the answers, and you'll find what you've got.
สวัสดีเช้าที่สามของการ Road Trip เชียงใหม่ครับผมก็ ตามเช้าพี่เขาก็มีเซต ปาท่องโก๋น้ำเต้าหู้มาให้ด้วย ไปดูบรรยากาศที่มาเสิร์ฟให้เราครับผม หมอกจ้าครับผมวันนี้หมอกจ้า ก็เช้านี้เรามีโปรแกรมว่าเดี๋ยวพี่ก็จะพาไปจุด ชมวิวแล้วก็พาไปดูนาขั้นบันไดครับผมแล้วก็อาจจะไปเก็บ อ่าทุ่งไฮเดรนเยียกันสักเล็กน้อยครับผมก่อนจะเดินทาง ไปที่เมืองเชียงใหม่ครับผมวันนี้เรามีแผนว่า เดี๋ยวเสร็จตรงนี้ปุ๊บเรากลับที่เชียงใหม่เดี๋ยวไปเที่ยวเชียงใหม่กันอีกหนึ่งคืนนะผม ไปดูบรรยากาศเชียงใหม่อัปเดตว่า เชียงใหม่ตอนนี้หน้าตาเป็นยังไงบ้างครับผมไปดูร้านใหม่ๆดูคาเฟ่ใหม่ๆครับผม โอเคผมเดี๋ยวเช้านี้เรากินปาท่องโก๋ก่อน ปาท่องโก๋กับน้ำเต้าหู้ เสพบรรยากาศตรงนี้แป๊บนึงเดี๋ยวเราเดินทางไปดูจุดชมวิวของที่ บ้านขุนขุนแปะครับผม ก็อากาศตอนนี้ก็น่าจะหนาวอยู่น่าจะประมาณครับอ่าเกือบเกือบยี่สิบองศาได้ผมเดาน่าจะประมาณ อ่าสิบเก้า สิบแปด สิบเก้าองศาได้
โทรศัพท์ไปไหนไหม
เดี๋ยวดูขอดูขอดูองศาแป๊บนึง
เออก็ดูในโทรศัพท์
เออทำไมไม่ดูวะ
จะมาเดาเอาทำไม
นี่ไง สิบแปดองศาครับผมตอนนี้ เอ้ยยี่สิบสององศา เกินแล้วอันนี้เกินแล้วแดดมันมามันเลยเกิน โอเคผมจะกินน้ำ น้ำเต้าหู้กับปลาท่องโกก่อนเดี๋ยวเราเดินทางไปจุดชมวิวกันครับ นี่พี่พี่พาผมไปไหนบ้างพี่
พาพาไปนาขั้นบันไดใหญ่ๆครับผมที่เขาไปกันเยอะครับ
ครับ แล้วมีไปจุดชมวิวไหมพี่
มีมีครับมี
โอเคครับเดี๋ยวเลย
มีมีเดี๋ยวขึ้นจุดชมวิว
จุดชมวิวแล้วก็ไปนาข้ามบันไดนะวันนี้
ไปไปนาขั้นบันไดก่อนแล้วก็
อืม
เออไปขึ้นจุดชมวิวก่อนก็ได้ครับ
ไหนก็ได้แล้วแต่พี่เลย อ่าครับผมโปรแกรมแรกของเราวันนี้ก็คือมาชมนาขั้นบันไดครับผม ก็ขับรถจากบ้านที่พักเรามาประมาณสักสิบนาทีได้ครับผม ก็เรามาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้เลย นี่เลย เป็นไงคุณดีไหม
ดีเขียวสบายตามาก
แล้วก็มี background เป็นภูเขามีหมอกเบาๆครับผม
เออ
ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองครับผมคุณอาจจะเห็นด้วยภาพ แต่เราสัมผัสด้วยใจนี่
อะไรก่อน
มุกอะไรวะ
ใจอะไรก่อน
ครับผมและนี่คือบรรยากาศทุ่งนาที่บ้านขุนแปะครับผมก็ถ้าใครมาช่วงนี้ก็นาข้าวยังเขียวอยู่ยังเป็นสีเขียวแบบนี้อยู่ครับผมถ้าเป็นช่วงเดือนตุลาที่เรามาเนี่ยก็ยังสีเขียวแบบนี้อยู่แต่ถ้ามาช่วงแบบอ่าธันวาหรือว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ย ตรงนี้ใกล้ๆกลายเป็นสีทองครับผมก็จะเป็นอีก feel หนึ่งของบ้านขุนแปะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวจากนี้เราขึ้นไปดูจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งที่พี่ก็จะพาไปครับผม ก็ สวยดีครับผมแต่ตอนนี้อากาศก็เริ่มร้อนตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงครึ่งครับผม เริ่มร้อนแล้วไปเดี๋ยวไปดูจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งที่พี่ก็จะพาไป
มันไม่มีฝนก็แดดเลย
อืมไม่มีฝนก็แดดเลย ไปครับผม ไปไอ้นมถือกล้องมาด้วย
ไปไป งงมาก
ถือกล้องมาถือกล้องตามพี่มา
จะมาเป็น เด็กยก กล้องถือขายกขาตั้งกล้อง ถ่ายรูป ถ่ายรูปแล้วสั่งเก่งด้วยนะ สั่งเก่ง เอามุมนั้นจะเอามุมนี้โอ้โห งง ไม่ถามเลยว่าคนถ่ายถ่ายเป็นไหม
เขาบ่นเรื่องของเขาอะ
ก็ขนจากเองนะถ้าขนแบบนี้ก็ก็ราคาแบบเนี้ยแต่ก็มาขาย แต่พี่ยันไม่ค่อย
ครับผมตอนนี้เรามาอีกจุดอีกจุดหนึ่งครับผมคือจุดชมวิวเมื่อกี้เราไปจอดรถข้างล่างแล้วก็ขึ้นมา
พี่ยันไม่ค่อยถ่าย
จุดชมวิวข้างบนเพื่อมองเห็น นาข้ามบันไดกว้างๆครับผม บรรยากาศแบบนี้เลยแล้วตรงนี้คือไร่กะหล่ำครับผม ไร่กะหล่ำที่ชาวบ้านเขาปลูกไว้เขาบอกว่าที่นี่อ่าไม่ฉีดยาฆ่าแมลงครับผม ก็แบบออร์แกนิกสดๆเลยแต่
เขาเก็บไปแล้ว
อืมเก็บไปแล้วเนาะ
เก็บไปแล้วมีที่ มีชุดยังไม่เก็บก็มี
อืม
ที่แบบเนี่ยมันยังไม่โตอ่ะ
นี่ครับสดๆเลย อันนี้คือน้ำน้ำค้างนะไม่ใช่น้ำที่เรารดนะเนี่ยคือน้ำค้างที่มันเกาะๆอยู่เนี่ย
อันนี้แขนงมันจะออกแล้ว
อืมมีแขนงด้วย
ตัดเอาเลย ตัดแล้วมัน
นี่ครับสดๆเลย นาขั้นบันได
บอกว่า พี่เจนบอกว่าถ้าอยากได้แบบ ถ่ายรูปกับไล่กระหล่ำอ่ะต้องไปอีกเขาหนึ่งเขาอะไรนะพี่เจน
เขาบาโจโค
เขาบาโจโค
ก็คือก็คือ
<laughs>
location ที่เขาไปถ่ายหนังนะผมตรงนั้น
อืมใช
ใช่ แต่ว่าช่วงนั้นอะที่พี่แอนไปถ่ายหนังอะนะช่วงมกรากุมภาแบบเนี้ยมันก็มีแต่ทุ่งหญ้าแบบเนี้ยค่ะ
่ อ๋อ
อืม
แต่ว่าถ้ามาถ้ามาช่วงนี้ก็คือกะหล่ำ สวนกะหล่ำแบบ
ค่ะ
กว้างๆเลยค่ะ
อืม ข้างล่างมีลายแทงด้วย
ใจแทงเลย
ลายแทงหาสมบัตินะเนี่ย
แต่ถ้าถ้ามาช่วงนั้น
ที่นา
ถ้ามาช่วงที่ มี ทุ่งหญ้าต้องมาตอนเย็น
อืม
แล้วก็เห็นพระอาทิตย์ตกดินค่ะจะสวยเลยตรงนั้น
อืม อืม โอเคครับผมนี่คือจุดชมวิวที่พี่เขาพามาครับผม ก็คือ
ขนม
อยู่ในสวนกะหล่ำมองเห็นวิวทุ่งนาข้างล่าง โอเคครับผมเดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้ดู ตรงนี้กันสักเล็กน้อยครับผม ก่อนที่จะกลับไปกินข้าวต้มกันที่ บ้านพักของเรา
ตรม
ครับผมเราก็จะเข้าไปดูจุดชมวิวจุดหนึ่งไม่รู้ว่าเข้าได้หรือเปล่านะ
เข้าได้ไหม เฮ้ย
โอ้
ทำเป็นเล่นไป
โอ้
เกือบ
โอ้ยังเข้าได้ครับผมอันนี้คือพี่พี่ก็จะพาไปไหนเนี่ย
เกือบ
สวนอะไรสวน
ไปไปดูข้างบน
อ๋อสวนสวนไฮเดรนเยีย
สวนไฮเดรนเยีย
แต่ว่าเล็กๆจะจะตัดขายอะค่ะ
อืมแต่ตรงนี้เป็นสวนเล็ก
อืม เล็ก
จะมีสีชมพูสีม่วงด้วย อันนี้ก็ตัดขายเหมือนกัน
นี่คือต้นอะไรครับเนี่ยกะเพราแดง
ๆไม่ใช่กะเพราแดงอะไรก่อนเธอ ใบเหมือนเมเปิ้ลเลย เธอดึงหน่อย
อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้าน
วุ้นดึงหน่อย ขึ้น ต้นแดงๆคือต้นอะไรคะพี่เจน
อันนี้เป็นต้นอะไร <laughs> เขาขายนะไม่รู้ว่าเขาต้นอะไรเขาเรียกว่า
อ๋อพี่เจนไม่รู้ พอฝนไม่ตกก็แดดเลยเนาะ
ตอนนี้ต้นจะเตี้ยๆหน่อยดอกก็จะเข้ม
ครับผมเราไปกินข้าวข้าวเช้าผมก็เซตเมนูเช้าก็
อ่ะ
มีข้าวต้ม
เปลี่ยนมุม
เปลี่ยนมุมบ้าง
<laughs> เปลี่ยนมุมตรงที่มีนาด้วย
เรามากินมุมนี้ครับผม เป็นมุมอีกมุมหนึ่งของบ้านเรา ก็นี่ครับ ได้เมนูเช้านอกจากปลาต้องโกน้ำ
อ๋อ
น้ำเต้าหู้แล้ว ก็ยังมีนี่ครับผม ข้าวต้ม ข้าวต้มแล้วก็มีผัดกะหล่ำ
กะหล่ำกะหล่ำผัดน้ำปลา
กะหล่ำผัดน้ำปลาแล้วก็มีไข่ต้มสองฟองครับผมแล้วก็มีกุนเชียง
ไข่ต้มกุนเชียงผลไม
ผลไม้มีอะโวคาโด้กับ
กล้วย
กล้วยหอมครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเช้านี้เรากินข้าว เดี๋ยวพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวมีชุดให้เราลองใส่ดูว่าเป็นชุดที่พี่เขา ถักทำเองนะทำเองครับผมแล้วก็ให้เราลองถ่าย รีวิวหรือว่าถ่ายรูปสวยๆครับผมกับชุดที่พี่เขาทำเอง
อ่าเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวลองใส่ชุดที่พี่เขาเตรียมไว้ให้
อืม ก็กิจกรรมที่นี่ก็คงจะมีประมาณนี้ผมก็พี่ก็จะพาไปจุดชมวิวพาไปดูนาขั้นบันได แล้วก็กินข้าวเช้าเสร็จสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ ก็จะเดินทางเดินทางกลับเชียงใหม่กันเลยครับผมก็เดี๋ยวเราไปเที่ยวเชียงใหม่กันต่ออีกหนึ่งคืนไปดูว่าเชียงใหม่นี่มีอะไรอัปเดต กันบ้างครับผมเดี๋ยวเจอกันเย็นนี้ที่เชียงใหม่ครับผมวันนี้ขอกินข้าวก่อนกับบรรยากาศที่ขุนแปะกับที่นี่กระท่อมเนินเขาฟลอร่าวิวครับผม กินข้าวกันจ้า นี่ครับพี่เจนเขาจัดให้ครับผม ก็ผักจากโครงการหลวง
การหลวง ถึงจะพอ
บ้านขุนแปะครับผม ให้ผักมาหนึ่งเซตครับผมน่าจะเหมาะกับคุณลูกเกดยิ้มแล้วล่ะยิ้มล่าเลยทีนี้ได้ผักกลับบ้าน
พี่เจนน่ารักพี่เจนโทรมาบอกให้เพื่อนเก็บผักไว้ให้เราชิม
โอ้
เพราะว่า เมื่อวานคุณแม่พี่เจนเล่าให้ฟังว่าเขามีปลูกผักสลัดส่งโครงการหลวง เมื่อเช้าก็เลยถามพี่เจนพี่เจนก็เลยโทรหาเพื่อนให้เก็บไว้ให้หน่อยนึง
ขอบคุณครับ
น่ารักมาก
ไปแล้วครับสวัสดีครับผม
พี่เจนสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็นี่แหละครับเรื่องราวสองโฮมสเตย์ ที่เราได้ไปสัมผัสกันมาของเส้นทาง Road Trip อินทนนท์ลูปของเรา วันแรกเราไปพักกันที่บ้านป่าโป่งเปียงครับ นอนโฮมสเตย์มูโควิวงามเป็นโฮมสเตย์บ้านๆดิบๆหน่อยครับ แต่วิวหน้าบ้านคือดีมากครับ ตอนแรกก็แดดเปรี้ยงเลยครับ คิดว่าเช้าจะไม่มีหมอกซะแล้ว แต่หมอกก็มาตามนัดครับ เอาจริงๆโฮมสเตย์ที่บ้านป่าโป่งเปียงเนี่ยครับ มีหลายที่มากๆเลยแหละครับ แต่วันที่เรามามันตรงกับวันหยุดยาว อาจจะเต็มเร็วไปสักหน่อยครับ คืนที่สอง เราไปพักกันที่บ้านขุนแปะครับ บอกเลยว่าโฮมสเตย์ที่เราพักอ่ะพี่เขาใจดีมากๆเลยแหละครับ เรานอนกันที่กระท่อมเนินเขาฟลอร่าวิวครับ มาที่นี่เราได้นาข้ามบันไดมาเติมเต็มทริปนี้ครับ ยังไงทริปนี้ ข้อมูลผิดพลาดหรือเราพูดผิดไปก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นทุนในการเดินทางและกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังใหม่แล้วเจอกันระหว่างทางครับ